ตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภาวันตุเต
ตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สวัสดีครับ วันนี้ไอ้หนุ่มสกาจะพามาชมบรรยากาศในเมืองแบโรอลาสก้านะครับ หลังจากที่พวกเราชาวแบโรถวายเพลพระคุณเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโปรดติดตามชม ที่ Point Barrow of Alaska นะครับ ตอนนี้พานักท่องเที่ยวมาถ่ายนก หรือว่ามา ชมวิวที่เมืองอลาสก้าเป็น point ที่แบบว่าทุกคนหรือว่า นักท่องเที่ยวมาก็จะมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่หนาวมากครับ หนาวแล้วก็เย็นมาถ่ายนก ถ่ายนกถ่ายชมบรรยากาศต่างๆที่นี่นะครับ นั่นครับ ฝรั่งจะเดินไปโน่นนะครับ ฝรั่งจะมาถ่ายนก จะมาแอบถ่ายนกถ่ายสัตว์ต่างๆ นี่บรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่ Point หรือว่าริมทะเล ที่รัฐอลาสก้านะครับ เมืองเบโร ปกติตรงนี้จะมีน้ำขึ้นเต็มหมดแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำลงแล้วครับ น้ำลง น้ำลงแล้วก็ชาวบ้านก็จะมาเขาเรียกว่ามาใส่มอง ใส่มองใส่ปลานะครับ เอาอะไรมาใส่ปลาใส่อะไร เป็นวิถีชีวิตของชาวเมือง ชาวเขาเรียกว่าชาวอลาสก้านะครับเพราะแต่ละฤดูก็จะมีการทำมาหากินครับ มองมามองมาดักปลาไว้ครับมอง สิ่งที่เราจะเห็นต่อไปนี้โปรดพิจารณาในการดูนะครับ เพราะนี่คือเป็นวิถีชีวิตของชาวเมืองแบโรอลาสก้าครับ ใช้วิถีชีวิตในการล่าสัตว์มาเป็นอาหาร ที่เราเห็นรูปนั่นก็คือแมวน้ำที่ล่าสัตว์ครับ นักล่าจากเมืองแบโร เดินทางประมาณเจ็ดร้อยกว่าไมล์นะครับ ออกไปที่แม่น้ำลึกมาก แล้วก็กลับมาล่าก็จะได้แต่ละตัวครับ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันในการไปไปดักเอานะครับ เพราะเป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำทะเลลึกมากครับ การได้แมวน้ำมาก็จะมาหั่นแล้วหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็จะตากแดดแล้วก็จะไปแบ่งให้เพื่อนบ้านนะครับ ในการเป็นอาหารในการรับประทานในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับ เพราะว่าเมืองแบโรเป็นเมืองหนาว เป็นเมืองที่แบบหาอาหารยาก อาหารส่วนมากก็จะเป็นการล่าสัตว์ต่างๆนะครับที่มาเป็นอาหารเพื่อเพื่อประทังชีวิตของชาวเมืองแบโรและลูกหลานเผ่าพันธุ์ของเอสกิโมนะครับ
Are those ribs? Yeah. It comes out very easy. Right.
หลังจากดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้ากล่าวคำว่าสวัสดี พูดนะครับ พอลุงฝรั่งเพิ่นมาถ่ายนก อยู่ทางพุ่นครับผมผมพามาเมื่อนี้มา พาเพิ่นมาถ่ายชั่วโมงหนึ่งถ่ายนก เพิ่นพาเพิ่นมาขี่รถเล่นครับผมพี่น้องครับ